เอาละทุกคนแล้วในวันนี้เราจะพาทุกคนนั้นไปดูการต่อสู้สุดมันสุดเดือดในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆกันนะครับซึ่งในวันนี้เราก็ได้ยืม ID ของน้องชายของเรานั่นเองทุกคนนั่นก็คือเพจ C Shop นั่นเองทุกคนและในวันนี้การต่อสู้ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนั้นก็จะมีทั้งตัวบั๊กหลายๆคนเลยนะครับที่ย้ายเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆแบบนี้และการต่อสู้ในครั้งนี้มันจะโหดและมันขนาดไหนเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันนะครับในคลิปนี้เรามีสปอนเซอร์ด้วยใครที่กำลังค้นหา ID เกม One Punch Man ที่สามารถปั้นต่อได้ยาวๆผมขอแนะนำเพจซีฮีช็อปเพจซีฮีช็อปเป็นเพจที่แนะนำ ID เกม One Punch Man จาก ID เริ่มต้นไปจนถึง ID เทพๆกันเลยใครที่สนใจรหัสสวยๆสามารถปั้นได้ยาวๆสามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยสะดวกปลอดภัยไว้ใจได้และยังมี ID สวยๆที่ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนแถมในเพจซีฮีช็อปนั้นยังมีทั้ง top PVE และ PVP อีกด้วยถ้าหากเพื่อนๆยังไม่จุใจยังมี ID ที่การันตีตัวละครระดับ UR 4-5 ตัวละครกันเลยทีเดียวและบอกเลยว่า ID นั้นต้องโคตรโหดโคตรตึงอย่างแน่นอนระวังเพจปลอมด้วยเพจแชร์มีแค่เพจเดียวเท่านั้นซึ่งจะมียอดไลค์มากกว่า 7,000 กว่าไลค์และยังมีผู้ติดตามมากกว่า 7,000 คนอีกด้วยใครที่สนใจ ID สวยๆแบบนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะฮะแถมใครที่บอกว่ามาจากช่อง Yes I KORN จะมีส่วนลดแบบพิเศษให้อีกด้วยอย่าลืมไปกดลิงก์และอุดหนุนกันเยอะๆนะครับสะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ 100% ซีฮีช็อป แล้วในการต่อสู้ในสัปดาห์นี้นั้น ID ของน้องชายของเรานั้นก็ได้อยู่ใน 12 ทีมสุดท้ายด้วยทุกคนและในการต่อสู้ในรอบนี้เราก็ได้พ่ายแพ้ให้กับแมงโก้นั่นเองทุกคนและการพ่ายแพ้ในครั้งนี้นั้นจะเป็นแบบไหนตัวละครที่เขาใช้นั้นจะโหดและสุดยอดขนาดไหนเดี๋ยวเราก็ไปลุยในการต่อสู้ในครั้งนี้กันเลยทุกคนแล้วในการต่อสู้ในครั้งแรกนั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วทุกคนซึ่งต่างฝ่ายนั้นก็เป็นคอที่ไม่เหมือนกันอีกด้วยทุกคนและตัวละครอะตอมิกตัวนี้ก็ได้ฟาดไปก่อนนะครับโดย passive ของตัวละครตัวนี้ก่อนที่ตัวละครตัวใดจะทำการเคลื่อนไหวตัวละครตัวนี้จะมีการโจมตีไปก่อนนะครับและตามมาด้วยเกวินฝั่งตรงข้ามและได้โจมตีไปในรอบนี้ทำให้ตัวละครกำลังเหล็กฝั่งเรานั้นโดน stun ไปที่เรียบร้อยตามมาด้วยตัวกอริบาส่วนนี้อาวุธเฉพาะ3ดาวด้วยทุกคนและบอกเลยว่าอาวุธเฉพาะ3ดาวแบบนี้การกัดกร่อนของมันนั้นก็ต้องโหดและสุดยอดอย่างแน่นอนทุกคนซึ่งฝั่งเราก็จะใช้เป็นคอของโบรอสแล้วฝั่งตรงข้ามนั้นก็ใช้เป็นคอแค่อัศวินจักรกลเท่านั้นทุกคนแต่ฝั่งตรงข้ามยังมีตัวละครเกวินตัวนี้สามารถ stun ตัวละครฝั่งตรงข้ามได้แบบนี้เป็นอะไรที่เรานะไม่รู้ว่าจะออกหน้าแบบไหนทุกคนเอาละและในครั้งนี้การต่อสู้นั้นมันก็ยังดุเดือดอยู่ทุกคนบริบัสตัวนี้ก็ได้ไล่โจมตีไปก่อนนะครับด้วย damage ที่ก็โหดเช่นกันทุกคนและ passive ตรงนี้ก็ได้ทำงานไปทันทีนะครับของ passive คิงระดับ UR ตัวนี้ทุกคนบอกกันเลยว่า passive ของคิงนั้นยังไม่มีตัวละครตัวไหนสามารถแก้ทางตัวละครตัวนี้ได้เลยทุกคนและเกวินตัวนี้ก็ได้ไล่โจมตีไปนะครับสามารถ stun ตัวละครคิงฝั่งเราไปอีกตัวหนึ่งนะฮะและคิงตัวนี้ก็ได้เปิดไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อสร้างโล่ให้กับทีมของเขาให้หนายิ่งขึ้นทุกคนแต่ฝั่งเราตอนนี้ก็โดนการกัดกร่อนของตัวละครกอริบัสตายแบบเรื่อยๆเลยทุกคน และคิงตัวนี้ก็ได้เปิดไปนะครับผมในครั้งทำให้โล่ของเรานั้นเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นกันนะครับผมตามมาด้วยตัวละครโบรอสตัวนี้ก็ได้โจมตีไปก่อนนะครับผมหลังจากที่ใช้ passive ของตัวละครคิงนั่นเองทุกคนและอะตอมิกตัวนี้ที่โค้ชเจก็ได้โจมตีไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วตัวละครฝั่งเรานั้นก็ได้ร่วงไปทีละตัวทีละตัวเลยนะครับผมโดยการกัดกร่อนแบบพิเศษของตัวละครโกริบัสนั่นเองทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับใครที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆได้ตัวละครโกริบัสมันเป็นการกัดกร่อนที่โคตรโหดมากๆเลยนะฮะและตอนนี้ตัวละครอะตอมิกระดับ UR ของเรานั้นก็เหลือแค่ตัวเดียวและไม่รู้ว่าตัวละครตัวนี้สามารถแบกทีมได้หรือเปล่าทุกคนโดน stun อีกด้วยและแบบนี้บอกเลยว่าไม่มีการไล่โจมตีการโจมตีการ ulti อย่างแน่นอนทุกคนเพราะว่าโดน stun แบบนี้ไม่ได้ออก skill นะฮะ เอาละโกริบัสตัวนี้ก็โจมตีไปต่อเลยครับซึ่งตัวละครอะตอมิกของเรานั้นก็ยังติดโล่ไม่ย่อท้อแบบพิเศษอยู่ทุกคนแต่ก็ไม่หวั่นไหวทุกคนเพราะว่าฝั่งตรงข้ามนั้นก็นำแบบโจมตีหลายตัวเลยครับทำให้ตัวละครอะตอมิกของเรานั้นร่วงไปที่เรียบร้อยและตอนนี้ก็เหลือแค่กระบองเหล็กแค่ตัวเดียวเท่านั้นไม่รู้ว่าตัวละครกระบองเหล็กตัวนี้จะทนรับบาดแผลการกัดกร่อนแบบพิเศษตรงนี้ได้ไหวหรือไม่แล้วก็ได้ร่วงไปที่เรียบร้อยทุกคนพลังก็สูสีอยู่แต่ว่าตัวละครโกริบัสทางฝั่งตรงข้ามนั้นโคตรโหดมากๆเลยนะฮะซึ่งจะเป็นตัวแบกอีกด้วยหลังจากการต่อสู้ของเราที่ได้พ่ายแพ้ไปนั้นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายและ 8 ทีมสุดท้ายนั้นก็จะมีตัวตึงๆเข้าสู่ในการต่อสู้ในครั้งนี้ไปถึงรอบชิงอย่างแน่นอนทุกคนและนี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัวละครที่เข้าสู่ในรอบ 4 ทีมสุดท้ายไปแย่งชิงบัลลังก์ในการต่อสู้ในครั้งนี้ทุกคนและมาดูกันว่าการต่อสู้ในรอบ 4 ทีมสุดท้ายนั้นมันจะโหดและมันขนาดไหนซึ่งผู้เข้าชิงคนแรกนั้นก็จะเป็นชื่อที่คุ้นเคยมากๆเลยนะครับนั่นก็คือ Easy Man และคนที่ 2 ก็จะมีชื่อว่า Mitsuha และคนที่ 3 Fusote และคนที่ 4 คนสุดท้ายโปรแกรมนั่นเองทุกคนถ้าอ่านชื่อผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะฮะโดยจะเป็นการต่อสู้ระหว่าง Easy Man และ Fusote นั่นเองทุกคนต่างฝ่ายนั้นก็ใช้คอที่ไม่เหมือนกันด้วยและเรามาดูกันว่าคอฝั่งนั้นจะทนรับ damage ได้ไหวอยู่ทุกคนอะตอมิกตัวนี้ก็ใช้พิรุณกระหน่ำไปก่อนเลยนะฮะต่างฝ่ายนั้นก็ต่างติดการบทขยี้แบบพิเศษนะฮะผมและไกวินตัวนี้ก็ได้เปิดมานะครับผมทางฝั่งคน Easy Man นั้นจะทนรับ damage ในครั้งนี้ไหวหรือไม่แล้วก็โดนการ stun ถึง2ตัวละครเลยทุกคนบุริพริซันเดอร์ตัวนี้ก็ได้มอบความร้อนให้กับตัวละครเกริวกันช่วยไปก่อนเลยนะฮะแล้วก็เมสกาตัวนี้นะครับผมก็ได้โจมตีไปด้วยเฉพาะ3ดาวเช่นกันนะผมบอกเลยว่าการต่อสู้ที่โคตรโหดมากๆเลยนะต่างเป็นตัว bug ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับผมทุกคนเอาล่ะและคิงทางฝั่งซ้ายมือของเราก็ได้เปิดมาเช่นกันนะครับผมเพื่อเพิ่มโล่ให้กับทีมของเขาตามมาด้วยตัวละครจักรพรรดิเด็กตัวนี้ก็ได้โจมตีไปก่อนเลยนะครับผมซูเปอร์ดักชัยตัวนี้ก็โจมตีไปเช่นกันโดยการล้มมุนพายุอะไรเนี่ยแล้วก็ตามมาด้วยพิรุณกระหน่ำของอะตอมิกตัวนี้เช่นกันทุกคนเอาล่ะใครจะเป็นฝ่ายที่ชนะในการต่อสู้ในครั้งนี้เรามาดูกันนะครับผมและบอกกันเลยว่าการต่อสู้ในรอบนี้มันเป็นการต่อสู้สำหรับตัว bug อย่างแน่นอนทุกคนเอาล่ะแล้วก็เกมการชมตัวนี้ก็กระหน่ำสีแดงไปนะตามมาด้วยอะตอมิกพิรุณใช้กระหน่ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมซึ่งมันไม่ใช่ท่าไม่ตายของมันแต่ผมก็พูดไปเรื่อยๆเลยนะผู้ริพริชันเดอร์ตัวนี้ก็มอบความร้อนให้กับตัวละครสวีรีนั่นเองทุกคนและเมลสกาตัวนี้ก็ได้ไล่โจมตีไปอีกครั้งหนึ่งด้วยขวานและก็แส้ตรงนี้โจมตีไปมันก็ยังไม่สามารถเก็บตัวละครทางฝั่งซ้ายของเราได้แต่คิงตัวนี้ก็ได้เพิ่มโล่มาอีกครั้งหนึ่งและใน turn แรกแบบนี้มันก็ยังไม่จบเพราะว่าซูเปอร์ด้าชัยตัวนี้ก็ได้โจมตีไปนะด้วย damage 45 ล้าน damage ที่โคตรแรงมากๆเลยนะครับนี่คือเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆจริงๆเลยนี่มีแต่ตัว bug ทั้งนั้นเลยทุกคนเอาละและคิงตัวนี้ก็ได้เพิ่มโล่มาอีกครั้งหนึ่ง จักรพรรดิเด็กก็ได้ปล่อยหมาชิบะไปเช่นกันทุกคนและปุริปริซันเดอร์ก็ได้ร่วงไปที่เรียบร้อยทางฝั่งขวามือของเรานะครับซุยเดตัวนี้ก็ไล่โจมตีไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คิงตัวนี้เกือบจะตายไปแต่ก็ยังไม่ตายทุกคนมันก็สามารถฮิวตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งและเมสกาตัวนี้ก็ฟาดขวานลงมาอีกครั้งหนึ่งทุกคนและฝั่งซ้ายมือทางฝั่งของ Easy Man นั้นก็ยังไม่มีตัวละครตัวไหนที่ตายไปนะครับเหมือนซึ่งฝั่งขวามือของเรานั้นก็ได้ตายไปถึง2ตัวละครแล้วนะฮะทุกคนใน turn ที่2ตรงนี้ตัวละครเกวินอะตอมิกตัวนี้ได้ฟาดไปก่อนเลยนะครับผมด้วยรุ่นกระหน่ำแทงนะครับผมและก็ฝั่งตรงข้ามนั้นก็ได้โจมตีไปเช่นกันนะครับผมทางฝั่งขวามือนะฮะและคิงตัวนี้ก็ได้เปิดมานะครับด้วย passive ของมันนั่นเองทุกคน หมาชิบะก็โจมตีไป และตอนนี้ฝั่งขวามือของเรานั้นก็เหลือตัวละครเมลสกัดกับตัวละครอะตอมิกเท่านั้นทุกคน2ตัวละครนี้จะสามารถแบกรับทีมได้ไหวหรือเปล่าเรามาลุ้นตรงนี้กันทุกคนและแทรกขวาตรงนี้ก็ได้ฟาดไป1ครั้งแต่ฝั่งซ้ายมือของเรานั้นก็ทนรับ damage ได้อยู่นะครับสำหรับคุณอีซี่แมนนะฮะ เอาละซูเปอร์ดักชัยตัวนี้ก็โจมตีไปนะครับผมเมลสกัดตัวนี้ก็ยังไม่ร่วงนะครับผมโล่ที่โคตรหนาแล้วก็เลือดที่โคตรเยอะแบบนี้มันก็ไม่สามารถเก็บได้ง่ายๆทุกคน เอาละทุกคนซีรีส์ตัวนี้ก็ไล่โจมตีไปเก็บอะตอมิกไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่เมลสกัดแค่ตัวเดียวเท่านั้นทุกคนและบอกกันเลยว่าตัวละครตัวใหม่เมลสกัดตัวนี้นั้นหากตัวละครซีรีส์ตัวนี้โจมตีไปติดไม่ย่อท้อแบบนี้มันก็จะไม่ตายทุกคนเพราะว่ามันเป็นการไม่ย่อท้อแบบพิเศษนั่นเองทุกคนมันไม่สามารถที่จะลบการไม่ย่อท้อตรงนี้ได้นะฮะ และคิงตัวนี้ก็ได้เปิดไปเช่นกันนะครับเพื่อเพิ่มโล่ใหม่อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะข้ามไปตอนที่ท้ายๆเลยนะครับ4-1แบบนี้ใครที่จะเป็นฝ่ายชนะและเข้าสู่รอบชิงกัน
3 days later.
เอาละและนี่ก็น่าจะเป็น turn สุดท้ายสำหรับตัวละครเมลสกัดตัวนี้แล้วนะครับแล้วก็ไล่โจมตีจากตัวละครซีรีส์ตัวนี้แล้วก็เก็บงานได้ไปที่เรียบร้อยนะครับผมพลัง31ล้านกับ19ล้านนั่นเองทุกคนและในรอบนี้คุณอีซี่แมนนั้นก็ได้เข้าสู่รอบชิงไปรอแล้วนะฮะและในการต่อสู้ในรอบที่2ตรงนี้นั้นก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างมิซุฮะแล้วก็โปรแกรมนั่นเองทุกคนมาลุ้นกันว่า2คนนี้นั้นใครที่จะเข้าสู่รอบชิงไปเจอกับคุณอีซี่แมนกันนะครับตัวละครหน้าตามีตัวนี้ก็ได้ฟาดไปก่อนเลยนะครับด้วยพิรุณกระหน่ำทำให้ตัวละครฝั่งซ้ายมือของเรานั้นติดการบทขยี้แบบพิเศษแล้วก็เกเวตัวนี้ก็ได้โจมตีไปทำให้ตัวละครซีรีฝั่งขวามือของเรานั้นติดการ stun ไปที่เรียบร้อยคิงตัวนี้ก็ได้เปิดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตามมาด้วยตัวละครเกวินตัวนี้โจมตีไปในรอบนี้แล้วก็ stun ตัวละครจักรพรรดิเด็กอีกตัวหนึ่งนะฮะผมซึ่งตัวละครฝั่งขวามือของเรานั้นก็โดนการ stun ถึง2ตัวละครแล้วนะครับในครั้งนี้แต่มันก็ยังไม่จบเท่านี้เพราะ passive ของตัวละครคิงตัวนี้มันจะสามารถโจมตีได้อีกหนึ่งครั้งทุกคน ปูซิลเวอร์แฟงตัวนี้ก็ได้โจมตีไป ตัวละครคิงทางฝั่งขวามือของเรานั้นก็ได้โจมตีไปเช่นกันทุกคนฝั่งไหนจะเป็นฝั่งชนะกันนะครับผมอะตอมิกตัวนี้ก็ได้ฟาดด้วยพิรุณกระหน่ำอีกหนึ่งครั้งเอาล่ะทุกคนและคิงตัวนี้ก็ได้เปิดไปนะครับเพื่อเพิ่มโล่แล้วก็เพิ่มเลือดเด้งเลือดอีกด้วยทุกแต่มันก็ยังไม่จบเท่านี้ปู่บอมตัวนี้ก็ได้โจมตีไปนะครับผมและการโจมตีของปู่บอมตัวนี้มันก็ยังไม่สามารถเก็บได้แต่ซิลเวอร์แฟงตัวนี้ก็ได้กระหน่ำไปอีกหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็สามารถเก็บตัวละครจักรพรรดิทางฝั่งขวามือได้ไปที่เรียบร้อยเก็บไว้ทางฝั่งขวามือนั้นก็ได้โจมตีไปที่ตัวละครโบรอสกับปู่บอมทำให้2ตัวละครนั้นติดการ stun ไปที่เรียบร้อยทุกคนและคิงตัวนี้ก็ได้เปิดไปเช่นกันนะฮะเอาละและคิงตัวนี้ก็จะเปิดมาด้วยการเพิ่มเลือดให้กับทีมของเขานะแต่บอรอสฝั่งซ้ายมือของเรานั้นก็ได้ร่วงไปแล้วนะครับตามด้วยพิรุณกระหน่ำแทงอีกหนึ่งครั้งจากอะตอมิกตัวนี้ก็ยังไม่สามารถเก็บตัวละครทางฝั่งซ้ายมือได้นะครับในการต่อสู้ในครั้งนี้ พลังคลื่นเต่าจากโบรอสอีกครั้งก็ยังไม่สามารถเก็บได้นะครับผมและซีริวก็ได้ไล่โจมตีหนึ่งครั้งตามมาด้วยตัวละครเมลสกาดนะครับผมตัวละครโจมตีไปโดยการใช้ขวานฟาดไปนะครับผมแต่ก็ยังไม่สามารถเก็บตัวละครซีริวทางฝั่งขวามือได้นะครับตัวละครซอมบี้แมนก็ได้เปิดไปเช่นกันนะครับผมแล้วก็โจมตีไปอีกหนึ่งครั้งเพื่อเพิ่มเลือดให้กับตัวละครฝั่งเขานั่นเองทุกคนทางฝั่งซ้ายมือนะฮะเอาละและคิงตัวนี้ก็ได้เปิดไปนะครับโดยการเพิ่มโล่และก็ฮิวตัวละครในทีมอีกด้วยเอาละและฝั่งในนั้นจะทนรับ damage แล้วก็เอาชัยชนะในครั้งนี้ไปเจอกับคุณอีซี่แมนกันนะครับผมแต่ตัวละครเกวินทางฝั่งซ้ายมือกับคิงนั้นก็ได้ร่วงไปที่เรียบร้อยหนูว่าทางฝั่งขวามือของเรานั้นจะได้เปรียบนะครับผมในการต่อสู้ในครั้งนี้อะตอมิกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปู่บอมตัวนี้ก็ล้มพายุหมุนตัดเหล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ยังไม่สามารถเก็บตัวละครซีตัวนี้ได้ แล้วเกวินตัวนี้ก็ได้ไล่โจมตีอีกหนึ่งครั้งไปที่ตัวละครเมลสกัดทำให้ตัวละครเมลสกัดตัวนี้โดนการ stun ไปที่เรียบร้อยไม่สามารถที่จะออก skill ได้นะฮะซึ่งในการต่อสู้ในครั้งนี้บอกเลยว่ามันจะต้องยื้ออย่างแน่นอนทุกคนเราก็จะไปดูว่าใน turn สุดท้ายนั้นใครจะเป็นฝ่ายชนะและคว้าชัยไปเจอคุณอีซี่แมนในรอบชิงกันนะครับ
A few moments later.
และตัดภาพมาตรงนี้ทุกคนนี่ก็น่าจะเป็น turn สุดท้ายสำหรับตัวละครเมลสกาตัวนี้แล้วนะครับเพราะว่าการต่อสู้มันยื้อมากๆเลยนะครับและในการต่อสู้ในครั้งนี้ฝั่งโปรแกรมนั้นก็ได้เป็นฝ่ายชนะไปเจอกับคุณอีซี่แมนในรอบชิงนั่นเองทุกคนและนี่ก็คือ 2 ผู้เข้าชิงในรอบนี้ในสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็น Easy Man แล้วก็โปรแกรมนั่นเองทุกคนและการต่อสู้ในครั้งนี้มันจะยืดเยื้อและยาวนานขนาดไหนเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันนะครับผมเข้าสนามต่อสู้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและการต่อสู้ในครั้งนี้เกวินทางฝั่งขวามือของเรานั้นจะได้เปิดมาก่อนนะครับแต่ตัวละครนั้นตอมิกที่มี passive ที่ไล่โจมตีก่อนที่ตัวละครตัวอื่นๆจะออก skill นั้นก็ได้โจมตีไปก่อนนะต่างฝ่ายก็ต่างมีพิรุณกระหน่ำจากตัวละครอะตอมิกตัวนี้นะครับฟาดดาบไปนะครับผมต่างฝ่ายก็ต่างได้รับผลบทนี้แบบพิเศษนะครับผมแต่ตัวละครเกวินทางฝั่งขวามือนั้นก็ได้โจมตีไปถึง2ตัวละครเลยนะครับผมทุกคนและในครั้งนี้คิงตัวนี้ก็ใช้ passive โดยการโจมตีไป และไล่โจมตีจากตัวละครซุยริวนั่นเองทุกคนแต่ก็ยังไม่พอเท่านี้เพราะว่ามาชิบะตัวนี้ก็สามารถไล่โจมตีได้เช่นกันนะครับด้วย passive ของตัวละครคิงนั่นเองทุกคนเอาล่ะและคิงทางฝั่งซ้ายมือของ Easy Man นั้นก็ได้โจมตีมาเช่นกันตามด้วยตัวละครซุยริว ซูเปอร์ดักชายตรงนี้ก็น่าจะเป็น passive เท่านั้นทุกคน แต่ฝั่งขวามือของเรานั้นก็ดูแบบไม่สามารถทนรับ damage ได้ไหวนะครับเพราะว่าตัวละครจักรพรรดิเด็กนั้นก็ได้ร่วงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะเป็นตัวละครตัวแรกเลยนะครับที่ร่วงไปในการต่อสู้ในครั้งนี้ แต่การต่อสู้ที่โคตรโหดโคตรมันแบบนี้นั้นในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนั้นมันก็ยังมีเช่นกันทุกคน ใครที่อยากมาเจอกับคนเหล่านี้นั้นก็สามารถไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆได้เลยทุกคนเอาละและบอสตัวนี้ก็ฉีดไปนะผมโดยเลเซอร์หรือว่าพลังขึ้นเตานั่นเองทุกคนตามมาด้วยตัวละครซูเปอร์ดักชายตัวนี้ก็โจมตีไปต่อ ต่างฝ่ายนั้นก็ต่างไม่ยอมกัน และในสัปดาห์นี้ใครจะเป็นผู้ที่แกร่งที่สุด แล้วก็ครอบครองแชมป์ในสัปดาห์นี้กันทุกคนเอาละในตัวละครเกมทางฝั่งขวามือของเราก็ได้ร่วงไปที่เรียบร้อยแต่มาด้วยตัวละครซูริตัวนี้ก็ไล่โจมตีไปเก็บตัวละครซูริทางฝั่งขวามือไปที่เรียบร้อยไล่โจมตีไปไล่โจมตีไปอีกหนึ่งครั้งก็สามารถเก็บงานได้แบบสบายๆเลยนะครับเพราะว่าตัวละครทางฝั่งขวามือของเราไม่มีตัวละครเมลสกัดนั่นเองทุกคนที่สามารถยืดเยื้อในการต่อสู้ในครั้งนี้ได้นะฮะใครที่ฟังไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยทุกคนผมก็อาจจะฟังไม่ทันเช่นกันนะฮะโอเคทุกคนและนี่ก็คือแชมป์ในการต่อสู้ในสัปดาห์นี้ของเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆก็จะตกเป็นทางฝั่งของคุณ Easy Man นั่นเองทุกคน แล้วใครที่ชอบในการพากย์ในการต่อสู้มันๆแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้ได้นะครับผมก็ไม่ได้ทำมานานมากเลยนะในการพากย์ในการต่อสู้ที่โคตรมันโคตรเดือดแบบนี้ของเหล่าตัวบั๊กนั่นเองทุกคน แต่ในครั้งนี้เรามาพากย์แบบเต็มๆเลยนะครับและบอกเลยว่าโคตรมันมากๆเลยทุกคน และนี่ก็คือความสนุกสนานในการต่อสู้ในศึกดวลไร้ที่สิ้นสุดแบบนี้ ใครที่อยากให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปก็สามารถคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้ได้นะครับผมทุกคนแล้วก็ฝากช่องน้องชายของเราอีกด้วยนะครับผมกับ ID ที่เราเล่นตรงนี้ และช่องของเขาก็คือ Yes IC นั่นเองทุกคนไปติดตามเขาด้วยนะ